สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองหาด ประจำเดือนธันวาคม 2567 บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีอัครเดช ไม้สูงเนิน ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สกร.ระดับอำเภอคลองหาด สกร.ระดับอำเภอคลองหาด ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา และรอบสถานศึกษา ภายใต้ 5 มาตรการ 4 ต้อง 2 ไม่ และได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากภาคีเครือข่ายเป็นวิทยากรให้ความรู้ จากที่ว่าการอำเภอคลองหาด สถานีตำรวจอำเภอคลองหาด และโรงพยาบาลอำเภอคลองหาด เพื่อให้นักศึกษานำความรู้ไปปรับใช้และป้องกันตนเองจากยาเสพติด โครงการป้องกันและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสระแก้ว จังหวัดเคลื่อนที่ ครั้งที่ 3 2567 ในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ 2. กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ ได้แก่การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก และการทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ 3. บิงโกยาเสพติดให้โทษ พร้อมสื่อการสอนเกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติด 4. กิจกรรมระบายสีกระเป๋า 5. น้ำสมุนไพร 6. ผลิตภัณฑ์ OOCC และ 7. บริการรถโมบายเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านสำหรับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนอำเภอคลองหาด เพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มแก่ผู้รับบริการ และได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าร่วมชมการจัดกิจกรรมต่างๆ โครงการพัฒนาทักษะอาชีพนักศึกษาคนพิการ ในวันที่ 20 ธันวาคม 2567 เพื่อให้นักศึกษาคนพิการได้ฝึกการทำพวงกุญแจจากเส้นลวดกำมะหยี่ สกร.ระดับอำเภอคลองหาด มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังแนวทางการดำเนินงาน ชมรมอาสายุวกาชาดประจำปี 2568 เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ ครั้งที่ 12 2567 ร่วมเป็นคณะกรรมการเลือกผู้ใหญ่บ้าน เพื่อปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เข้าร่วมประชุมโครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน เข้าร่วมประชุมเตรียมงานวันครู ปี 2568 เข้าร่วมรับฟังแนวทางการดำเนินกิจกรรม และจัดทำแผนปฏิบัติงาน สร้างพลเมืองคุณภาพ ประจำปี พ.ศ. 2568 เข้าร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เข้าร่วมอบรมเวที สร้างแกนนำครูกอ ประเด็นบุหรี่ไฟฟ้า เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2568 นำปราชญ์เข้าร่วมโครงการ ปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างเป็นหนึ่ง สกร.ระดับตำบลทั้ง 7 ตำบล ประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ครั้งที่ 1 2568